สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MOSZA THAILAND สำหรับคลิปนี้ตามคำขอครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้า er6n ปีอะไรยังไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเจาะลึกเจ้าคันนี้กันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อแนทครับผม
ชื่ออะไรครับผม ชื่อแนทนะครับผม สำหรับรถคันนี้เป็น อี อาร์ ปีอะไรครับ
er6n ครับผม ปี สิบหก ครับผม
er6n ปีสิบหก
ใช่จะเป็นตัวดำสติ๊กเกอร์เขียว สปริงโช้คจะเป็นสีเขียวของปี สิบหก
นี่นะครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นลายนี้นี่เป็นสีอะไรมาก่อนครับพี่
ตอนแรกเป็นสีดำศูนย์มันเลย
สีดำ
แล้วปีแรกเออ แล้วปีแรกพี่ทำสีไอรอนแมนจะเป็นสีแดงแล้วก็ทอง
แดงทอง
ใช่ แล้วพอปีที่สองพี่ก็ทำเป็นสีซูก็คือทุกอย่างกับกับ
อืม
Kevlar ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
อื
แล้วนี่คือปีที่สามแล้วก็จะเป็นสีดำไปเลยเออ
ม ปีที่สาม เป็นลายคาร์บอน
คาร์บอน
ลายคาร์บอนทั้งคันเลยนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ <laughs> เออก็อาจจะติดติดใครๆแล้วไม่ได้ถ่ายนาน
เลี้ยวครับเราเลี้ยว
<laughs> โอเคครับพี่รถคันนี้พี่ทำอะไรไปบ้างครับผม อ่าเริ่มจากข้างหน้าเลยก็ได้
อืม เริ่มจากข้างหน้า
ครับผม
อันนี้จะเป็นเพียวคาร์บอน
อันนี้เป็นงานเพียวคาร์บอน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นงานหุ้ม แต่หุ้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันแตกมา
อืมอันนี้ทำมานานยังครับพี่
ทำนานแล้วทำนานแล้ว ปีจะสองปีแล้ว
พอบอกราคาได้ไหม
อันนี้ อันนี้เขาลองงานพันหนึ่งอืมอันนี้งานคนคนลองงาน
อ๋อ พันหนึ่ง
แล้วก็มันจะลอกลอกเลยนะมันจะมี
แต่อันนี้คืองานเพียวกับงานงานหุ้ม
ใช่ ใช่ ลายจะต่างกัน
อ่า อ่า เดี๋ยวให้ดูกันอ่า น่าจะเห็นอยู่นะ
ใช่
อ่าพี่ครับ
แล้วก็ชิ้นอื่นก็จะเป็นหุ้ม หุ้มหมดเลย
อันนี้เป็นงานหุ้มเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วครับ
อืม
อืม งานหุ้ม
นี่สวยอยู่นะ สวย โอเคครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโบ้เบอร์สิบเก้า
พี่พูดดังๆนิดนึง <laughs> อ่าดังเลยดังเลยอ่าอ่าพี่
ดังเลยดังเลยใช่ไหม ได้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 
เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
อันนี้จะเป็นโบ้เบอร์สิบเก้าครับผม
เบอร์โบเบอร์สิบเก้า
ใช่ อันนี้จะเป็นที่ล็อก แล้วก็กระปุกแท้
อันนี้เป็นเป็นไทเทใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แต่ว่า
ไทเท
ไม่เป็นไอเดจุ๊บเอองานได้
เป็นงานได้ อ่า
แล้วก็กระปุก
กระปุกก็
ซื้อแยกนะ อันเนี้ย ซื้อนี่มาไม่มีนี่ให้
อ้าวทำไมอ่ะพี่
เออ ไม่รู้เหมือนกัน ซื้อมานี่คือไม่มีนี่ให้เลย ไม่มีเลยเลยเออแล้วก็ซื้อนี่แยกอีกเจ็ดร้อย
โอ้ของ ของก็แพงอยู่นะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
หมื่นสอง
หมื่นสอง
ใช่
แล้วการเบรกเป็นยังไงบ้างพี่ตัวนี้
ดีนะ
ดีเลยใช่ไหม
เออถ้าเนี่ยพอแตะนิดเดียวก็เบรกเลย
มัน กับตัวเดิมเป็นยังไงบ้างพี่กับติดรถ
กับของเดิมนะ
ใช่ครับ feeling
ของเดิมมันเบรกลึก
เบรกลึก
ใช่ตอนนั้นเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนก่อนเปลี่ยนเบรกล่างก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน ใช่มันต้องสัมพันธ์กันแล้วมันเบรกนิดเดียวก็อยู่เลยเบรกนิดเดียวเลย
อืม อ่าเดี๋ยวมาเบรกก็เอาเบรกอ่ะ
ใช่
ตัวนี้เป็น
อันนี้จะเป็นโบ
เบรก
เอส พัน
โบเอสพันติดรถเอสพันตัว
ใช่ ใช่ติดรถ เอส พันเลย เอส พัน ดับเบิล อาร์
ใส่แล้วเป็นไงบ้างพี่
ดีมากเลย
หนึบเลย
หนึบเลยแต่แต่นิดเดียวหนึบเลย
อืม
อืม
สวยสวย
แต่ผ้าเบรกแพงไปหน่อย <laughs> ผ้าเบรกแพงชิบหาย
<laughs> ธรรมดาพี่อ่าอ่าอันนี้เป็นคลัตช์
โอ้โห แล้วก็อันนี้เป็นคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม
คลัตช์ ที ดับเบิลยูเอ็ม
ใช่แล้วก็สายระฆัง
ใส่ละครัง สวยนะ
เห็นไหม
<laughs> แอบแข็งอยู่แอบแข็งอยู่
ใช่แล้วก็เป็นปลอกแฮนด์แต่งของไอเนี่ยอะไรวะ
ของอะไรพี่
อาเลเต้
อาเลเต้
อืมใช่
ตามนั้นแหละครับ <laughs> อ่าครับผม
ตามนั้นแหละตามนั้นเลย ใช่แล้วก็จะเป็นแฮนด์จับโช้คของ ซี บี หกห้าศูนย์
แฮนด์จับโช้ค
ใช่
ไม่ใช่แฮนด์แฮนด์บาร์แล้ว
ไม่ใช่แฮนด์บาร์แล้วเปลี่ยนเป็นจับโช้คแทน
อืม
เป็นของหกห้าศูนย์มันจะดูหมอบหมอบ
อ่าเดี๋ยวให้ดูทรงก่อน นี่นะ
น่าจะพอเห็น
น่าจะมองรูปออกแล้วกันนะพี่ครับลองลองคล่อมให้ผมดูหน่อยว่าองศาแฮนด์มันเป็นยังไงบ้างพี่
ใช่
อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
มันจะประมาณนี้เออมันจะประมาณ
เท่ไหม เท่นะ
เท่อะ
ไม่ลายสักพี่เขาอะเท่
<laughs>
เนี่ยเห็นว่าเพื่อนแล้วเนี่ยพี่สักร้านไหนมาเนี่ย
เออมีคลิปคลิปหนึ่งคนมาบอกติดเล่นมากไป รีวิวรถแทบไม่มีเรื่องราวของรถเลย <laughs>
ก็เวลามึงคุยแล้วมึงไม่ถ่ายรถอะมึงถ่ายคน
ถ่ายคน
เออเขาต้องมาด่ามึงมึงคุยแต่มึงถ่ายรถเขาไม่ด่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าอ่านี่นะครับผม เออเนี้ย ผมถาม feeling อ่ะพี่ แฮนด์บาร์อันไหนขับง่ายกว่ากันพี่
แฮนด์บาร์ อันนี้ง่ายกว่ามุดง่ายกว่า
อันนี้ง่ายกว่า
ใช่ง่ายกว่ามุดง่ายกว่า
องศามันแคบปะใช่ไหมองศามันแคบกว่า
ใช่แคบเลย เพราะปกติขับเวฟทุกวันไงแล้วพอมาขับอันเนี้ยก็คือแทรกๆกับลูดไปเลย
อืม
และตรงเนี้ยมันเตี้ยกว่ากระจก
อืม
ครับ
รถเก๋งด้วย
อืม
ใช่ใช่เพราะตอนผมใส่แฮนด์สปีดมันเทียบกับ
มุดง่ายกว่า อืมเตี้ยกว่ามันเลยรูดได้เลย เออ
<laughs> โอเคพี่ต่อเลยพี่
แล้วก็กันสะบัด วาย เอส เอส
กันสะบัด
ใช่เป็นของธรรมดาไม่ใช่ตัวท็อป
เป็นไงพี่การใช้งาน
ดีนะอันนี้อันนี้วิ่งช้าๆมันไม่หน่วงนะแต่พอทำความเร็วแป๊บนึงอะมันมันจะหน่วงให้เลยสำหรับในเมืองอะโอเคเลย
อืม คือ
คืออันนี้ปรับอีกนิดเดียวคือขั้นเดียวก็สุดแล้วเนี่ยเนี่ยขั้นเดียวก็สุดแล้ว
คือใช้งานได้ได้ดีเลย
เฮ้ยได้ดีเลยอันนี้ใช้มาสองปีแล้วยังปกติเลย
ปรับปรับกี่ระดับครับพี่
ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสามนี่แหละถ้าจะ
พี่ใช้อยู่ระดับเท่าไหร่หรือจำไม่ได้
เนี่ยสุดแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
อีกขั้นเดียวสุดแล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่เออ
อืม
ก็คือถ้าวิ่งช้าๆเหมือนแฮนด์แฮนด์ไม่ไม่ใส่กันสะบัดเลยเออมันจะปรับปรับของมันเอง พอวิ่งทำความเร็วแป๊บนึงอะคอแข็งเลย
อืม
มันดีตรงนี้แหละ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่รวมขาจับด้วย
ขาจับพี่ตอนนั้นพี่ซื้อกันสะบัดของไทยมาที่มันรวมประมาณ สองพันสามพัน บาท แต่ใช้ใช้ฐานเดิมแต่ว่าตรงเนี้ยของ
อืม
วาย เอส เอส ทั้งรุ่นเลย
อืม
ใช่ก็คืออันเนี้ยของไทยพี่เอาผสมกันสะบัดเก่าก็ขายน้องไปแล้วก็เอา
อ่า
วาย เอส เอส มาใส่ แล้วใส่ขาตั้งเพราะว่ามันจะได้ไม่บังไหม อืม
อ๋อปกติมันอยู่ตรงนี้เนาะ
เออแม่งแม่งลงมาแบบปิดตรงนี้เลยกระแทกด้วยอืมก็เลยต้องหาทรงตั้ง
ขี้เหร่ มันมันจะสีมันสีเรือนไม้ตรงนี้
ใช่เนี่ยมันเป็นรอยเนี่ย ดีนะติดสติ๊กเกอร์ไว้ก่อน
วันนี้มีกูกูรู อี อาร์ มาด้วย <laughs> โอเคนี่แหละพอดีเลยจะได้แบบ เสริมๆกันไป
เสริมกันไปแล้วก็นี่ก็เป็นหุ้มคาร์บอน
ครับผม อันนี้ก็เป็นงานหุ้ม
ใช่อันนี้งานหุ้มนี่งานเพียว
งานหุ้มกับงานเพียว ถ้าดูห่างๆก็แทบมองไม่ออกเลยนะพี่
ใช่แต่งานเพียวมันจะเนื้อมันจะเหมือนเหมือนมิติเนื้อมันจะเห็นมากกว่างานงานหุ้มเห็นป่ะงานหุ้มมันจะดูหนา
อืม อ่าเดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง ดูออกไหมคอมเมนต์มา
ๆไม่ออกหาใน Google เลย
<laughs>
<laughs> มันต้องมาดูชิดๆครับผม
อ่าครับผมตัวต่อไปเลยพี่
แล้วก็ crash bar crash bar ทั่วไป
ตัวไหนดี อ่า crash bar
พี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามัน เค ทู ไม่ เค ทู
อืม
เค ทู
เค ทู ไหม
จริงก็
เออ เคทู
เค ทูกระเป๋า
เออเพราะว่าซื้อตอนแรกๆเลย
เคทูหรือ ทู เค ทู เค
<laughs> แล้วก็เกียร์โยงเกียร์โยงเกียร์โยงอะไรนะเกียร์โยงที่
เกโยเป็นของอะไรครับ
ไอ ไอ บีป่ะ
เอออาร์ เอส วี อาร์เอส
ไอบี
วี อาร์ เอส วี
อาร์ เอส บี ตัวนี้มันมีงานคาร์บอนด้วยเหรอพี่
ไม่ไม่พี่ทำเองเลย เออพี่ทำเอ้ยทำเองจริงเพราะว่า
<laughs> ก็ยังงงๆอยู่ อาร์ เอส บี จริงหรือเปล่าวะ
เพราะว่าแกะขาเหยียบออกแล้วก็ขึ้นทรง
อ๋อ
เอสพัน
อืม
เลยนี่คือทรง เอส พัน นะ
อ่า
เอาข้อต่อหลัง
ใช่ใช่ทำเป็นข้อต่อหลังเสร็จแล้วก็เอาคาร์บอนมามาหุ้ม
อืมก็ยังงงอยู่ อาร์ เอส บีมันต้องมีตัวออกไปอีก
มันจะมัน มันจะไม่มีปีกเออ
มันถอดได้ไอ บี มันจะถอดได้ไง
ใช่ใช่ใช่
ไม่แล้วมันไม่มีตัวปีกคาร์บอนไง ครับผมอ่ะ
แล้วก็อกล่างจะเป็น แซด แปดร้อย ของ แซด แปดร้อย แปลงเราต้องเออเราต้อง
ตัวนี้เป็นแปลง อ่ะเดี๋ยวมองฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> ฝั่งนี้ดีกว่า เออฝั่งนี้จะดูง่ายกว่าอ่ะนี่อกล่างนะครับผม
ทรง แซด แปดร้อย รูเดิมมันจะอยู่นี่นี่รูเดิมพี่ปิดแล้วเออใช่พี่ปิด
อุดเลย อืมสวยอยู่นะ
เออรูเดิม
มันมันดูเต็มอ่ะพี่
เออใช่มันจะดูยาวๆ
อ่ะพี่ต่อเลยพี่
ต่อเลยก็นี่ก็พวกนี้ชิ้นงานหุ้มคาร์บอนหมดเลยนี่
อืม
คาร์บอนคาร์บอน
คาร์บอนนะครับผม
ที่ไหนก็ไม่บอกก็ search เอาเอง เพราะพี่ก็หลายสำนักไงจำไม่ได้
<laughs> เออ
อันนี้ก็เป็นกระดองชิ้นนี้ก็จะเป็นกระดอง
นี่เป็นกระดอง
ใช่กระดองเลยไม่มีเบาะ
ไม่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีเบาะเลยเออนี่เป็นกระดอง
อืม ขอให้ดูทรงก่อน นี่นะ อ่า สวยสวย
อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นที่ครอบ swing arm
อ่า
ครอบ swing arm ครอบแล้วก็ติดสติกเกอร์
ตัวนี้เป็นสติกเกอร์พี่
ใช่สติกเกอร์พ่นแลกเกอร์อีกทับอีกทีหนึ่งมันจะฉ่ำขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นสู้สู้กับคาร์บอน
อืม โอเค
แล้วหลักๆเลยนี่ท่อออกข้าง
ข้อ
ใช่ท่อออกข้าง
อ่าเดี๋ยวให้ดูท่อก่อน อันนี้เป็นฟูใช่ไหมครับพี่
ฟูฟู
ฟู ทำมาเท่าไหร่พี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลยนะที่ อี อาร์ จะทำท่อแบบเนี้ย
ท่อฟูซื้อกับเรียวติดเรียววินมาสามพันห้า แล้วท่อนี้ก็ประมาณสองพัน slip-on ออกมาอันนี้ได้ฟรีน้องให้มา
อ๋อ อ่า
สลิปออนทำที่ไหนอะพี่
พี่ทำที่ในกรุงเทพอะชื่อจำชื่อร้านไม่ได้ที่พี่จอนไรเดอร์แกไปติดควิกชิปอะ
ร้าน ร้าน
จำไม่ได้เหมือนกันเออ
<laughs> จำไม่ได้
พี่จำไม่ได้
แล้วท่อเป็นของอะไรครับพี่
ท่อโยชิครับผม
ท่อโยชิ
จะเป็นใบดำแล้วพี่ก็ติดติ๊กเกอร์แล้วพ่นแลกเกอร์ทับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ มันไม่ มันไม่ลอกเหรอพี่
ไม่ลอกนะ มันไม่ค่อยลอกอ่ะพี่ใช้มา
ท่อเป็นโยชิ
ใช่แล้วก็ซื้อเพจ เป็นสีน้ำเงิน
แต่ถ้าเปลี่ยนราคาติดก็ไม่มีใครรู้นะ
อืม
เออ มีมีคนถามมาเหมือนกันพี่บอกไม่ขาย
<laughs>
เพราะว่าถ้าถ้าบอกความจริงแม่งแล้วก็คือท่อธรรมดา
ทรงมันได้อยู่นะทรงออกแบบนี้เอียมันก็สวยไปอีกแบบนะ
สวยเลยแหละ
เออ แบบมันรับพอดีอะรับกับท้ายพอดีอะ
เพราะมันคัดเขาเดิมแล้วมันเตี้ยไป
เดี๋ยวล้อ ล้อน่าจะ
เออ
มันยางมันใหญ่ขึ้นนี่ล้อเป็นล้ออะไรพี่
ล้อหลังเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ ครับผมลอกสีออกใช่ล้อ
ล้อแซดเอ็กซ์
แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วยางสองร้อย เป็นยางสองร้อย slick
ยางเป็นของพีลารี่
Pirelli
เออตอนนี้กำลังอยากอยากเปลี่ยนยางอยู่นะครับพีลารี่นะสปอนเซอร์เขาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย ดีเลยดีเลย เหนียวเหนียวจริง
<laughs> โอเค
แต่ ประมาณนั้นแล้วไฟหลังก็ เอ็ม ดี
ไฟ เอ็ม ดี ขอดูเลยครับพี่
ก็ดูสิ
ดูเลยดูเลย
อะ
เออ
<laughs> ไฟเลี้ยวในตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่อันนี้มันเลี้ยวเร็วเพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ ไม่ได้ใส่รีเลย์
ดีเลย
ใช่ไม่ได้ใส่
อืม
พี่ลองเปิดไฟเลี้ยวหน่อย อ๋อมันจะกระพริบไฟ
เออมันไว
โอเคครับพี่ มีอะไรอีกพี่
มีอะไรอีกไหมไม่มีหรอกแค่นี้แหละเออ
อ่าอ่าอ่ะ
undertail คาร์บอนด้วย
คาร์บอน
undertail จะเป็นคาร์บอน
คาร์บอนลายคาร์บอนแทบทุกจุดอะเอา
เออแล้วก็ยกโชว์อีก
เนี่ยอ่ะขนาดตัวยกโช้คยังเป็นลายคาร์บอนเลยอะ
ดูไอ้ไฟมันแน่นแบบใหญ่
มันใหญ่เพราะอกล่างด้วยแหละอืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้นะคันนี้มีอกนะเดี๋ยวมาดูอีกคันนึง รถคนดังเลยคันนี้เอ้ย ท่อเดิมท่อเดิม
ก๊อปเกรดเอ
ท่อเดิม
ไม่รู้
ดูทรงครับสวยมากอะ แบบ สาย อี อาร์ นี่ทำตามได้เลยนะเออ ดูดูดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆลายครับวันเจ็บๆ
มันมือสองกันหมด แล้วก็จะมี ไอเนี่ยอาจจะแถมมาเรื่อง ฟังเสียงไหม
อ่าโอเคพี่เอามาฟังเสียงกัน ได้อยู่มั้งเนาะเขาคงไม่ด่ามั้ง ก็นุ่มๆ เป็นลูกเป็นลูก ไปแล้วไปแล้ว ก็พี่เขาวิ่งกันเยอะนะครับก็เกรงใจสถานที่นะอาจจะ
ก็ได้
ไม่ได้เห็นรอบตรงรอบตัดอะไรนะครับผมก็
ได้ดราม่ากัน
เดี๋ยวไม่ได้ออก
ปกติก็ไม่ได้รอบตัดอยู่ <laughs> โอเคครับก็น่าจะครบหมดแล้วนะ พี่ครับก่อนจะจบแล้ว ฝากอะไรกับคนที่อยากขับบิ๊กไบค์กำลังเริ่มจะขับบิ๊กไบค์อะไรแบบนี้พี่
ถ้าเริ่มเหรอ ก็อยากให้ คุมรถให้มันดีก่อน ตั้งใจขับก่อนอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งบิดอะไรเงี้ย
อืมอุบัติเหตุเยอะเนาะช่วงนี้เนาะ
เราขับให้คุมรถให้ชินก่อนอืมแล้วค่อยแบบว่าเออค่อยเปิดคันเร่งร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่ประมาณนั้น อยากให้รู้จักรถตัวเองก่อน ประมาณนี้ขับขี่ปลอดภัยดีกว่า
อ่าถ้าน้องๆอยากติดตามพี่ติดตามได้ในช่องทางไหนบ้างพี่
Facebook ครับผม
Facebook ชื่ออะไรครับผม
อ้าวนี่ชื่อนี่
อ่า
เออ
ชื่อเฟซบุ๊กตัวเอง
Facebook พี่หรือเปล่า
พี่มุกปะเนี่ยมุกปะเนี่ยพี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุก ชื่อ ชื่อแนทปักเป้าครับผมเขียนว่า N A W T เว้นแล้วก็ปักเป้า
เน็ตครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับผม
อ่า
โอเคครับ
เฟซตัวเองจริงปะเนี่ย จำไม่ได้
จำไม่ได้
เอ้ยพี่มีช่อง YouTube อยู่เนี่ย
ใช่ แต่ว่าช่องของน้องไม่ใช่ช่องพี่
อ๋อฝากได้พี่
ฝากได้
ครับผมช่องอะไรครับ
Funny Biker ครับผม
ฟันนี่ไบเกอร์นะครับผม
แต่ไงยูทูบจำได้แต่ Facebook จำไม่ได้
พี่มีร้านอะไรพี่ฝากหมดเลยอ่ะร้านกับพวกกับข้าวฝากได้หมดอ่ะ
เออฝากเลยฝากเลย ฝากได้หมดพี่ มีธุรกิจร้อยล้าน
ดีบีคาเฟ่
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ
ฝากให้หมด
สาวสวย
เออ
มีอะไรฝากให้หมดเลย
โอเคครับ
เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
โอเคครับก็สำหรับ
เลย
อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็
ได้ครับ
อาจจะน่าจะครบแหละเออ
อืมหน้าเขา
อี พี หน้าผมจะพาไปดูรถรุ่นไหนก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่พี่อะไรวะ
เอาไอ้สัส
พี่แนทพี่แนท
พี่เนท พูดนานๆลืมชื่อ โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวว่าโดนด่าอีก